With you in the middle.
คุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำนะครับ ความง่ายๆให้ทั่วไปนะครับก็บล็อกที่นะครับก็มันจริงไหมนะครับถ้าไม่จริงนะครับผมจะได้บอกพี่มอนนะ ไม่รู้นะครับมันจริงนะเห็นเขาเล่นอะไรมากมายนะครับมากมายนะครับก็ให้คุณกดนะครับแล้วกดครับนับไปสิบวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้โห นะครับก็ได้จริงนะครับก็อันนี้ก็แปลว่าได้จริงได้ผลจริงนะครับก็พี่มอนบอกว่า ก็พี่มอนรีวิวก็แปลว่าโอ้โหได้จริงนะครับก็ถือว่าเกลียดมากเลยอะนะ นี่คือหอทีมันนะครับไม่มีหรอกนะ นะครับเราหายิงคนไก่ดีกว่านะครับก็ ต่อไปต้องคิดนะครับคิด คิดเปอร์วีนะครับก็ต้องหานะโอเคนะครับ ยิงไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ผมก็แค่มาลองนะครับแป๊บเดียวนะครับคลิปนี้นะครับ โอเคนะครับตอนแรกนะเราต้องขึ้นไปตรงนี้เลยนะครับ หน้านี้แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม เอ้า โดนนะครับ ขอแกนหน่อยครับ เมื่อกี้คือโดนนะครับเดี๋ยวผมขอสต็อปคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวถึงตอนนั้นทีไรเดี๋ยวผมจะบอกนะครับบ๊ายบายมาใหม่ นะครับก็ได้แล้วนะ เอามาเหมือนเดิมนะ ให้มันออกไปก่อนนะ ออกไปก่อนดีกว่านะเดี๋ยวค่อยทำนะครับ ออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยทำเราต้องเล็งก่อน เล็ง ก็ใจเย็นก่อนนะ ใจเย็นนะเพิ่มเติมคือความโง่นะครับ พูดแต่อย่างนี้เสียที่นะครับเห็นไหมครับ หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า สิบ เอ้าโดนอีกแล้ว แล้วเนี่ย มันโดนมันอีกแล้วเหรอ โอ้โดนสองรอบแล้วเอาใหม่เอาใหม่ไปก่อน ครับก็เอาใหม่นะครับเมื่อกี้มันตัวรออะ อะไรวะ ต้องผมก็ขอลองลงไปจัดการเรื่องนี้สักหน่อยนะครับชักกันนิดชักกันหน่อย ลงไปแล้วนะครับก็ปาระเบิดลงไป ดูว่ามันจะโดนไหม โอ้ไม่เหี้ยไม่โดนอ่ะโดนไหมเมื่อกี้โดนไหมไม่ได้ยินความเสียง ครับเดี๋ยวให้ทีมอุตสาห์เป็น ตัวลงก่อนนะครับก็นะครับก็ให้ลงลงก่อนนะครับ ปึ๊บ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  แล้วก็ เหมือนเดิมนะ ก็เหมือนเดิมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ เอ้า เวนไอ้เหี้ยเขาทำแม่งก็ชนะเอาใหม่นะครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตอนนี้ต้องได้นะ เฮ้ย ไม่มีไม่มีไม่มี เดี๋ยวนะครับ นี้นะครับจะไปเป็น ไปที่เลยนะครับก็ไปเลย ครับหาพ่อเหมือนนะ รอบนี้ต้องได้นะครับ โอเค ตอนนี้ต้องได้ ก็เอาให้ได้ครับตอนนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ โอ้โห เวนแล้ว หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้โห ก็ นี่น่าจะได้ไอ้เหี้ยเลือดเลือดจะหมดนะครับโอเคเลือดจะหมดนะ ถือว่าสูตรนี้ได้จริงนะครับแต่ก็ได้มากไม่ได้มากนะครับเพราะว่า รับไม่ค่อยจะเป็นนะครับก็ คลิปนี้นะครับ นะครับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเลือดเดี๋ยว ไปเลย ไปเลยนะครับไปเลย ไปเลย เต็งจังเอง เลย เครื่องบินว่ะหวานเลย แปดสิบ โอเค
Blue team win.
ชนะว่ะนะ ก็คลิปนี้นะครับขอ จบเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมสอนพี่นะครับ เอาข้างบนที่มันเป็นโลโก้ของเกมตัดต่อออกให้หน่อยสอนหน่อยครับ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ อย่าลืมมากระทืบไลค์เลยนะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะบ๊ายบายนะเจอกันคลิปหน้า ขอทุกคนนะครับ ถือว่าอันนี้ได้จริงนะครับขอบคุณที่มันดีมากเลยครับบ๊ายบาย
Laisse-moi boum bang bang sur ton body yo. Ça fait la teuf ce soir, viens par ici c'est chaud. Baby ça va bouger, bouger comme un rodéo.
It's gonna be a bumpy ride.
Laisse-moi boum bang bang sur ton body yo. Ça fait la teuf ce soir, viens par ici c'est chaud. Baby ça va bouger, bouger comme un rodéo.
It's gonna be a bumpy ride.
Boum bang bang sur ton body yo. Ça fait la teuf ce soir, viens par ici c'est chaud. Baby ça va bouger, bouger comme un rodéo.
It's gonna be a bumpy ride.